เคยมีหน้าที่ที่เวลาวัดสุทัศน์มีงานปลุกเสกพระ
ครับ
ผมมีหน้าที่ที่นิมนต์พระนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องถือฎีกาไปแล้วก็ไปสัมผัส ครับนั้นพระเกจิอาจารย์ที่ผมเจอเนี่ยเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าไม่มีใครที่เปรียบท่านได้จริงๆฮะ ท่านที่คือเหมือนท่าน ที่ท่านเคยบอกว่าหนึ่งไม่มีสอง เป็นปริศนาธรรม
คือผม คือท่านพูดว่าหนึ่งไม่มีสองหนึ่งบ่มีสองนะครับ
ครับหนึ่งบ่มีสอง
นี่คือประมาณไหนครับอาจารย์ความหมาย
ประมาณว่าคือถ้าถ้าพระใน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 ยุคในยุคเนี้ยฮะ
ครับ
อืม อันนี้ท่านอาจจะยกท่านเกินมาคือไม่มีใครเทียบท่านได้ครับในความเป็นหนึ่งของท่าน
ไม่แพ้ใคร
ครับ
อ่ะเราอาจจะไม่ได้เรียกว่าท่านจะเป็นที่หนึ่งหรือที่ไหนเพราะครูบาอาจารย์ของใครใครก็นับถือศรัทธา
ครับ ใช่ครับใช่
แต่สำหรับสายเราเราก็นับถือท่านเป็นที่หนึ่งเหมือนกัน
นับถือเราครับ
นะครับ
แต่แต่อาชีพปฏิหารเนี่ยต้องเกิดด้วยความศรัทธา
ครับ
หากเราไม่ศรัทธาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับใช่ไหมครับ
แต่ผมเคยได้ยินบ่อยๆว่าพระที่ร่วมปลุกเสก หรือเคยเสกร่วมกับท่านเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพลังของท่านเนี่ยล้ำลึกพิสดาร
ครับ
แม้กระทั่งหลวงปู่หงพรหมปัญโยที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
หลวงปู่หงยังก้มกราบหลวงปู่หมุนเลย
ต้นกราบผมเคยเคยเออตอนตอนนั้นพระอาจารย์อุดมทรัพย์นะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่าท่านท่านเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ปู่หงเนี่ยเห็นพลังท่านหมุนเป็นพายุ
โอ้โห
หมุนพายุขึ้นไปก็เหมือนไต้ฝุ่นแล้วก็ลงมา